แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดต แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมาอัปเดตธกสโอนเงินมาตรการช่วยเหลือ และยกระดับรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต หกห้าทับหกหก เพิ่มอีกกว่า สิบเก้า ล้านบาทในวันนี้นะคะธกสโอนเงินช่วยเหลือให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ผ่านโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว และโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว สำหรับปีการผลิต หกห้าทับหกหก อีกกว่า สิบเก้า ล้านบาท ซึ่งมีผู้ได้รับประโยชน์จำนวน สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ครัวเรือน ในวันนี้ แปด กุมภาพันธ์ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ โดยล่าสุดนายกษาปณ์เงินรวงรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสนะคะ ได้แจ้งว่าตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา และมติคณะกรรมการธกสเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเช่นเดียวกัน ได้เห็นชอบให้ธกสดำเนินมาตรการช่วยเหลือ และยกระดับรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวผ่าน สอง โครงการ ก็คือโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต หกห้า และ หกหก และโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต หกห้าทับหกหก นะคะ โดยได้โอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรโดยตรงไปแล้วเป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบเก้าจุดเจ็ดสาม ล้านบาทนะคะ มีผู้ได้รับประโยชน์จำนวน สี่จุดหกสอง ล้านครัวเรือน โดยโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต หกห้าทับหกหก งวดที่ หนึ่งถึงสิบหก เป็นจำนวนเงินกว่า เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบห้าจุดสี่ศูนย์ ล้านบาท มีผู้ได้รับประโยชน์กว่า สองจุดห้าเก้า ล้านครัวเรือน และในวันนี้นะคะ ธกสได้ทำการโอนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผ่านมาตรการช่วยเหลือ และยกระดับรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต หกห้าทับหกหก แก่เกษตรกรอีกกว่า สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ครัวเรือน เป็นจำนวนเงินกว่า สิบเก้าจุดสองสาม ล้านบาท โดยแบ่งเป็นโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก หรือโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทครั้งที่ สิบ นะคะ เป็นเงินกว่า สิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ด สิบเจ็ดจุดเก้าสอง ล้านบาท ซึ่งมีผู้ได้รับประโยชน์กว่า สามพันแปดสิบหก ครัวเรือน และโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต หกห้าทับหกหก งวดที่ สิบเจ็ด นะคะ และงวดที่ หนึ่งถึงสิบหก เพิ่มเติม เป็นเงินกว่า หนึ่งจุดสามหนึ่ง ล้านบาท มีผู้ได้รับประโยชน์กว่า หกร้อยห้าสิบหก ครัวเรือน อัปเดตข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ ธกสโอนเงินมาตรการช่วยเหลือและยกระดับรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต หกห้าทับหกหก เพิ่มอีก สิบเก้า ล้านบาทในวันนี้ แปด กุมภาพันธ์